ครับ นี่เขาเรียกว่า กิ้งก่าแผงคอ ก็เป็นไม้ท่อนเดียวนะครับ ไม่มีการต่อ ตอนแรกลักษณะไม้เป็นแบบนี้นะครับ ต้นมันโค้ง เป็นตอขึ้นแบบนี้ โค้งแบบนี้ แล้วมีกิ่ง กิ่งใหญ่ขึ้นแบบนี้ โครงสร้างไม้ก็โค้งแบบนี้ แต่ใหญ่นิดนึง ก็คิดอยู่ตั้งนาน พลิกไปพลิกมา เออ มันควรจะเป็นอะไร จำได้ เออ ลักษณะโครงสร้างแบบนี้เคยผ่านหูผ่านตาเป็นอะไรดี ก็นึกขึ้นได้เป็นกิ้งก่าแผงคอ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไม้สวยๆแล้วมีโครงสร้างแต่นึกไม่ออกเก็บไว้ก่อนนะเอามาวางไว้ แล้วค่อยคิดทีหลังนี่ครับ กิ้งก่าแผงคอ